สวัสดีครับ คลิปนี้ นะครับ ผม คลิปนี้เราเข้ามาถ่ายคลิปเกมกันนะครับผมครับ หลังจากเราทำบ้านเสร็จแล้วครับผมครับเราก็ ไม่อยากเพิ่มเติมว่าเราก็ท่อนเนี่ย พายูดูกันก่อนนะครับผมครับเราทำบ้านเสร็จแล้วก็เอาความพื้นที่อะไรทั้งหมดจริงๆนะ นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดมาทำบ้านอีกหลังนึงเนี่ย ทำบ้านอีกหลังนึงอ่ะท่อนอ่ะ วันที่ผมแบบวันวานก็นอนอีกด้วยนี่ไง ที่ว่ามันศุกร์กับเสาร์ครับผม นี้ อย่างวันว่างๆนะครับผม ผม เคยค่อนถ่ายคลิปนะครับผม เพราะว่าการถ่ายคลิปไม่ใช่ยากไม่ใช่ ไม่ยิงคงไม่เพื่อนมาฮบไม่ใช่ อันนี้คือว่าเขาอยู่บ้านก่อนหลังจาก เราทำบ้านเสร็จแล้ว ครับผมนี่ไง เห็นหรือว่าเลยนะ เห็นว่าเลยนะครับผม เห็นว่าเลยครับผมครับ แม่นะผมพ่อผมพ่อพาให้ดู แถวแถวว่านอกนั่นก่อน ว่าแต่ผมมาหางูให้แบบ นานๆหน่อยนะครับ แบบนานๆหน่อยไม่ทำทำจะเสร็จเลยก็ไม่ใช่ครับผมครับ นั่นแหละมาคราวนี้คือว่าที่นี้ก็ ที่นี้ก็ใครเอาไปดูเลย ครับ ตอนน้ำผมตอนนี้คือว่าผมเพิ่งได้ เสื้อใหม่เองนะครับผมครับ ผมมือผามสดเลยฮะ เห็นไหม ไอ้เสื้อใหม่ครับผมมี เสื้อใหม่เสื้อแอปที่เกาะด้วยนะครับผม เสื้อแอปที่เกาะด้วยนั่นเองนะครับผม อันนี้ว่าพ่องูผ่านนั่นนอกกันก่อนเลยอันนั้นก็เป็นประมาณนี้ครับผมครับทำนี้ก็เห็นว่าครับผมหน้าหน้านี้ผมทำก็ ว่าก็ไม่เห็นแบบนี้นะครับผมครับอันนี้ก็คิดว่าเขาทำว่าอย่างนั้นครับผม ไม่ว่าแค่ไหนครับผมนะ วันนี้นะครับ นั่นแหละครับผมอันนี้ ก็เป็น ต้น ไผ่ นะครับผม เป็นต้นไผ่นะครับผมทีนี้ อุณหภูมิแค่นั้น เป็นเยอะมากผมจะเห็นที่ถอนรถห้อยแอร์อยู่ในด้วยแอร์พร้อม นั่นแหละนะครับผม แล้วพอนี้ ตรงนี้ก็คือว่าที่ผมพัฒนาคือ ไม่มีอะไรเยอะมากนะครับผม แล้วคนนี้ก็คือหมอผมมาแบบไม่รู้ที่แล้ว ที่แล้วผมพาแบบไม่รู้คนแล้วครับผม นี่หอมผม หมอยิม หมอยิมครับผม ผม ผมใส่หมอยิมก็ไปครับผม วันนี้คนนี้ครับผมครับ ตรงนี้ก็ไม่ใช่เหรอ ที่เลี้ยงปลาครับ นี่ครับผมที่เลี้ยงปลาเขาคอนทีก็สวยงามเลยเพราะว่า เพราะว่าอายุในเพจนะ ผมมันโพสต์ไปว่า วันนี้เลี้ยงแผลถึงอาทิตย์ที่ผ่านมาครับผม ถ้าผมรู้ไม่ทันก็หนึ่งชั่วโมงก่อนชั่วโมงสามชั่วโมงถึงชั่วโมงนะครับ ผมเพิ่งโพสต์หาเหตุเพราะถึงก็มาถ่ายคลิปเลย อันนี้คือว่าเห็นฟ้าผม มันไม่ใช่ฟ้ามันไม่ใช่ฟ้าหัวเยาวนะ ไม่ใช่นั่นแบบ มีหมอฟ้าคนนี้ฟ้าหัวเยาวไม่ใช่นะ มีฟ้าหัวหญิงวะ ผมพายให้อยู่ ให้สวยงามมากความจริงอ่ะ อยากเห็นลายขาดนี่อยู่ นี่เลย นี่ป่าหัวอะไรทำ ป่าอะไรทำครับผม เนี่ยเห็นเห็นปลา เห็นปลาอะไรห้อยอยู่เหมือนกันนะครับผม เนี่ยปลาเอลโย นั่นแหละ อ่ะ มันก็เป็นปลาให้แค่ห้อยอะไรกัน เง่าไผ่น้ำม้อยไข่ครับผมครับ ปลาน้ำมาด้วย น้ำล้นเลย เนี่ยโอ้ย แทบเลย นั่นแหละแล้ว มาเย่ามาเย่า นี่เลยงูสำคัญนี่เป็นปลาที่สวยมากเลยนะครับผม เป็นปลาที่สวยมาก เลยนะครับ ผม แล้วก็อยู่ตรงนี้กันนะครับผม ตรงนี้เราก็ทำแบบ ที่งอนๆแหละ ที่ไม่มีอะไรมากครับผมไม่รู้ว่าทำอะไรเนาะ เมื่อวานง่วนแล้ว เนี่ย ตอนง่วงแล้วก็ปิดไฟอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อทำทานสว่างเนี่ย งานของคอนซีนทึบงานก็ สวยงามดีครับผม สวยงามมีสว่างโง่คงเลย อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมครับไม่รู้ว่าแถมอะไรครับ คนนี้ก็เห็นคนหน้าลงโงไปครับผมครับ ไม่ได้ทำอะไรหรอกเพราะว่า แม่แถวนั้นน่ะ มีหญ้าคุมด้วยแล้วก็ได้ทำอะไรด้วยแล้วก็ เลยครับผมแต่งไม่ว่ามันขึ้นมาเนี่ย นะครับผม ทีนี้ก็เห็นหนังขนาดค่อนน้ำมันผม หนังค่อนน้ำก็ มี บ่อหลายอย่างนะครับผม หอยหวานก็มาไม่เท่าพันด้วยอะครับ ผม หมอให้เท่าพันด้วยครับผม แล้วคนนี้นะครับผมครับคนนี้คือว่างวดไปแล้วนั้นก็ไม่ว่าว่าทำอะไรเหมือนกันครับผมครับ ทำให้ฟาดขนาดนั้นครับผมทำแพง ทำแพงก็ฟาดเกินไปนะครับ นี่เห็นของหลังบ้านแล้วครับผม ของหลังบ้านแล้วนั่นเองนะครับผม นี่แล้วเองผมนี่คือโต๊ะกินข้าวครับผม นี่คือโต๊ะต้นกล้วยนั่นเองครับผมโต๊ะนวดโต๊ะเทียนเนี่ย โต๊ะเทียนนะครับผมนั่นก็คือเตาแก๊ส นะครับผม เตาแก๊สเตาแก๊สธรรมดา นี่คือผมครับผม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  ผมมีน้ำด้วยนะน้ำด้วยครับผมมีน้ำไหมส้มครับผม มีน้ำไหมส้ม ตรงนั้นเราไม่ได้ถ่ายอาคมคนเลยครับผม ถามว่าถ่ายอาคมไม่ได้ถ่ายอาคมเหมือนกัน เก็บแม่งอนเลย ไม่ได้ถ่ายอาคมด้วย อืม ทั้งใส่อาคมด้วยครับ ผมก็ยิงตลอดนะ พยายามพอแล้วมาอยู่ของของมันของของข้าว ไม่ค่อยอะไรมากนะครับผมครับ ไม่ค่อยแย่มาก นะครับผม ผมไม่ค่อยแย่มากนะครับผม ผมก็เห็นที่ต้นไทยก็มีต้นไม้ครับผม ต้นไม้ครับนี่มีโชคไงแล้วครับมีห้อยมีโชคแล้ว ผมไม่ทำแพ้ไง ต่อไปแล้วก็อยู่ข้างใน บ้านกันต่อครับผมครับ ผมขายยากนี้ช้ามากเลยครับผม นี่อ่ะ ร้านแบบหัวยกไป พบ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 ว่าไม่ ผมพลาดตายแถวนี้ครับผมไม่อยาก บ้านนั่น ครับ แม่หาย ทัน โอ้ เราให้เขาเข้ามาหัวใน บ้านก็แล้วครับผมว่านี่คือว่าเห็นแค่ก่อนน้ำมันเองนะครับ ก่อนน้ำนะ ผมว่าแบบนั้นแหละ นี่คือโลคัสนั่นเองนะครับผม นี่คือโคฟานเองโคฟานก็ มืดหน่อยนิดนึงนะผม มืดหน่อย นะครับผม นี่คือนอนนอนนะผม นอนนอนที่ผมเอ่อ นอนหนูครั้งแรกนะครับผม นอนหนูครั้งแรก ไม่ใช่แอร์อะไรมา สำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็คือ โอ้ไว้ผมนอนหนู ครั้งนะครับผมเพราะนั้นก็ผมใส่มวยนะครับเนี่ย อันนี้ยังไม่ใช่ใส่มวยครับผมตอนนี้ไม่ใช่พ่อครับผม ยัง ยังไม่ใช่ที่ใส่มวยครับผมเลย มวยทอมมี่กันไป มัน การย้ายกระโดดเอาวีนข้างในห้อยโยนกันนะครับ อันนี้กระโดด เอาวีนข้างนั่นเองนะครับผม อ่ะ งั้นต่อ มีหลายที่ครับผม นี่เรา นอนหนอกข้างล่างสีม่วง นี่ก็เป็นพื้นที่แถวเปล่าครับผมครับเฮ้ย โอ้โหใครยังค้าคาไว้อะ น่าจะเป็นที่โล่งๆเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ครับนี่เราเยอะ นี่ก็คือที่ เปล่าๆก็มีทุเรียนมีอะไรด้วย ทุเรียนก็ มียาหกครับผมมียาเขาเนี่ย นี่เป็นคู่เพื่อห้าครับผม ที่ยังงงเลยอะคู่เพื่อห้าเหมือนกันหมดเลย ให้ดูอีกห้องนึง ตอนนี้ก็เป็นห้องนอนกันนะครับผม ห้องนอนนั่นเองนะครับผมห้องนอนอะไรกันเตียงอ่ะ พอให้ครับผมครับ ให้อะไรกูขันนั่นไง ครัวกันนะครับ ในครัวหาว่าเหี่ยวครัวนะ มันออกมาครับ นี่เป็นของของนั่นครัวมากครับห้องครัวเขาให้ทำอะไรบ้างหรอ เนี่ยครับผมนี่เป็นโต๊ะ นะครับผมแล้วก็ อะไรอย่างแรกมาครับผม นี่ว่าที่ตู้ขายกับข้าววันเองไม่คือโต๊ะเหมือนกันแต่ว่าทำอะไรครับผม แล้วผมก็ ที่ขายของในกระเป๋าผมก็ใช้ห้องน้ำครับ ห้องน้ำมีชื่อว่าเราใช้เอ่อ มุงแล้วกันที่จะให้อะไรนะครับผมนั่นแหละครับผมถือว่าโถส้วมมันเอง โถส้วมมันหันไปทางนี้นะครับมันไม่ได้หันไปทางแบบ ขวัญนั่นเองนะครับขวัญไม่ได้ทำนะครับผม นี่ก็ อยากมามาผมเป็นห้องน้ำมันก็มี ที่อาบน้ำด้วยครับผม กับนี่อืม เขาก็ แค่นี้มี แค่นี้มีเยอะแยะมากมาย ตามนับอืม นี่ครับผม แล้วก็ หมดแล้วครับผมครับ แล้วก็คลิปนี้เราก็ผมคลิปเพียงแค่นี้พอก่อนนะครับ ทีนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์ผมเลยครับผมครับ ผมได้ทำ คลิปต่อไปนะครับ ถึงว่าถึงว่าช้ามากเลยนะว่า นาทีสามนาทีนาทีหนึ่งนาทีแล้วครับผมครับ เพราะว่าเวลาผมทำคลิปผมก็อยากจะทำให้เยอะหน่อย เพราะว่าให้คนดูเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมนี่ก็ขออนุญาตให้เยอะก่อนนะครับ สวัสดีครับ